สบายดีพี่น้อง สบายดีนะแม่ลอย กินหยังน่ะ กินข้าวแลงเด้อพี่น้อง
อิหยัง
แกงเห็ด ลาบเทา ขั่วจิหล่อ ทอดน่องไก่พี่น้อง
จะได้หรือเปล่า ตั้งไว้ อยู่ตรงนั้นนำโลด
กินข้าวเฮ้ย ว้าว แกงเห็ดระโงก
ไปกินแม่ลอย
ลาบอีหยังนั่นน่ะ
ลาบเทา
เทาห้วยบ่
เทาพาย
เทาป่า สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ไปที่นั่งนี้
สบายดีท่านผู้ชม โอ้ย ลอยมือเด้
หนูน้อยได้กินไก่ KF
ไปอยู่ไหนนะ
กินข้าวเด้อพี่น้อง แกงเห็ดระโงก คือได้เห็ดระโงกสู
ลอยอย่าไปทางบ่ลูก
รสชาติไม่รู้จะเป็นยังไง
มันมาสมกับ
หนูน้อยกินข้าว
ว่าอยู่
กินไก่ KFC
น้อยยังมาเพ
โอ้ย มานั่งลงพี่
เอียงลงมาพี่เอียง
เอาไปลูกหล่ะคุณลูก เด้เจ้าก็ตั้งแต่ตั้งเจ้าได้ลอย
สมบ่พอเค็มพอ
ว้าตะ
เป็นแนวเค็มๆ อยู่แล้ว
ลาบเทาแล้วก็เค็ม เกลือขวบบ่ลอย
ทอดไก่ก็เค็ม ข้าวหน่อยนะ
นั่งอยู่เด้อ
กวางแกงเห็ด ลาบเทา
อย่าไปหนู
แซ่บ กินสูลาบเทาน่ะมันต้องกิน
กินแต่หอย
กินโพดกินโพ
ตอนเห็ดเกลือหล่นบ่ล่ะ
เอาว่าสิใส่แล้วมันมาตำหัวเข่ามันเลยตกลง
จะประกำกระดอกกระเดียดให้
ยังอะ
มากินอยู่ดิ
คนน่ะจนกลาง บอกว่าจับจะตาย
ไปใช้ ไปใช้ เริ่มน้อง
มา
เห็นกับน้องได้เลย ทางนั้นจ้าเนาะ
เอามาเด้อ เขาเจ้ามาจับเด้อ เพิ่นสิโดนเขาจับ
จริง
นะ มันบ่แม่น
เจ็บมือ
จิหล่อก็จะไปปีกบ่น่ะ
ลอยกินน้ำห้อย
ฝนตกแฮงบ่เมื่อคืนนี่
เมื่อคืน
มา ได้หรอ
จะได้ลาบเทาเค็มได้กินบ่ได้เลย
ลงมาลูกนะ ระวัง
ท้องมันจะสิแตก
อ่อนบ่ยอม กินอยู่หมดมื้อ
อีเผือก เอี้ยง บ่ลงมาติ
แต่ว่าดีใจ แต่เก่าเงียบเหงา
มันจะบ่าวให้กับเมือง ใหม่ให้บอก
มันไปไส
มันอยู่นี่แล้วมันหลับคือรถนี่เนาะ
บ่ได้ยินข่าวว่าผู้บ่าวป้าดำมาเล่นนำมึงบ่เนาะ ฮะ บ่ ผู้บ่าวป้าดำมาเล่นนำติ ผู้บ่าวป้าดำ เอ้า
เตะลงมา ลงไปเข้าปากนะ อย่าหลุดเนาะ
กินไปเลย
มันกินละโดดหนึ่ง ไม่อยากที่จะ
กัดแต่เป็นตายค่ะ
เนาะ
มันนอนนำไสอีเผือก หืม เอี้ยงลงมาแม่ มันยังเล่นโตอยู่พี่น้องเอ้ย
กิน เฮาบ่ต้องกินกับ FC ก็ได้นี่ ยังเหลืออยู่ห่อหนึ่งอะ กินกับไก่ทอดเฮาโลด คัก
ค่ะ บ่เคยกิน
คัก คัก
มันก็มันนอนในแก๊ส แก๊สอะพอดีมัน
ไปไป
คักบ่คัก บ่หาแต่ FC
มาเจ็บขากัดมือ
เขา
นั่งพอดี จนสิบ่ได้ ยังอยากกิน
ตื่นมาแก๊สอะก็ไปคนละที่ นอนอยู่ซื่อบ่ดี เอาลูกหน่อยนะ
ก่อนลูกกินข้าวนะ
เออ
นี่
บ่เอิ้นก็บ่เอิ้นบ่
เก็บไว้ดีเลย
ตั้งให้กันร้อยนี่เนาะ มา มันนะ
ไป
ลงไปกินน้ำ ลงไปกินน้ำนี่
เจ้าบ่ปิดมัน
อ๋อ น้องไปเปิดแล้วก็ฮู้แล้วเนาะ
มาสนามบ่จะสูง
ปิดปั๊มเลยกี่ร้อย เปิดใส่ประมาณชั่วโมง
ตำกล้องล่มได้ยินเผือก
เปิดแล้วเนาะ
โอ้ย
มันเป็นน้องเจ้าบ่ล่ะ
น้อง
มันเป็นน้อง
ไอ้ซ่า
เผือก อย่าดื้อ
นั่งลง
บอกบ่จื่อ ไอ้ดำอุ้มหัวขวมหวย
ไอ้ดำอะ
เขาบอกดำนาบ่แล้วบ่เดี๋ยวนี้
นาเขาเยอะแล้ว
ยังเหลือแต่หน้าของเขาจะไปเห็นของคนอื่น
โอ้ง่ายจัง
ตาตรงตาไม้เต็ม
ว่าแล้วก็ปีที่แล้วนี่นะ เฮากันยังดำนาบ่ทันแล้วนะ
เอาข้าวใส่
คือมีความสุขบ่ลอย คือมีความสุขแท้
เอาเขา เอาละ เอาดิ นี่ตัวใหญ่นะ
ว้าย เอี้ยงมันยังเล่นโตอยู่เดี๋ยวนี้
เอี้ยงมันก็
เอี้ยง
มันเป็นไง
เอี้ยง
แต่เป็นที่เนี่ย
เมามึง
กินข้าวกินน้ำก็อิ่มแล้ว
เจ๊งเลย
เอี้ยง ลงมาแม่ ลงมาพี่ ลงมา ลงมา
อยู่เนี่ย เบิ่งนะ ออกไปซ้อมอ่ะ อยู่นี่อ่ะ
นี่
ยอมบ่เลยนะ สุกหนีสุกไก่ KFC นี่ ยอมก็เป็นบ่
มาแค่
บ่แซ่บ
กินเบิดอันหนึ่งว่ะ
เว้าไปแล้วบัดนี้อิ่มแล้วเว้าไปแล้ว อันใด
ฮอดขวบแล้วมันน่าจะแซ่บ
อันใดแซ่บ อันใดแซ่บอันใด
นี่จำรถนี่
เดี๋ยวนะลงมามาพี่เร็วๆยังไง มาพี่ปลาคำแพง มาพี่ มานี่
กำลังทำพักเสียงบ่
มันอยู่กับไผแต่ละมื้อนะ
มันจะอยู่กับมัน
เอา
บางทีก็ลงเทียงลุม
เอา โอ้ย
อืม
มันเล่นโตเดี๋ยวมันเห็นหาแล้วมันห้อง อยู่เทิงกู
เอา
เอ้า
เอาเขานำ
ยาก็ล้างมือดีๆบัดนี้
อย่าเอาเขานำ
บ่แล้ว
เมื่อนานา6446นะ
ตกเท่านั้นบ่ปะ
มันไปออกเลขเวียดพี่น้องเอ้ย ออกเลขเวียดวันที่17มีอันพี่คนหนึ่งเพิ่นถือ เลขเวียดนำอีเอี้ยงเพิ่นว่าพี่สังเกตมานะ หลายงวดแล้วเอี้ยงนี่มันมักมาออกเลขเวียดว่าซั่น ก็เลยซื้อถือเสย
ถามเด้อเดี๋ยวผมมาให้
อืม
เนี่ย
อยากกินละ กินของกิน
พี่อันนี้ไหม
เผือก
กระปวดกระปะ
ลาร้อย ลาละป้าลุงอยู่ดีมีแฮงหมดสุขทุกคน
ฝากช่องน้องมินนี่ก็ส่งน้องมินนี่อย่าดื้อปลาลุง
สบายด
ร้อยตำหุงเจ้าอย่าไปกินเด้อ
ี
อีเอี้ย